สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพุธที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่า สดใสซาบซ่าเรียกว่าอินเด็กซ์หรือว่าตลาดเองสามารถกลับมายืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดได้ เรียกว่ามาปิดตรงบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด จุดนะเริ่มเพิ่มขึ้นไป เจ็ดจุดหกห้า จุดนะจุดนี้ถือว่าด้วยปริมาณการซื้อขายวันนี้ต้องถือว่าหนาแน่นนะครับเรียกว่าเคาะกันไปแบบว่าเกือบ แปดหมื่นสองพัน ล้านบาท ถือว่าเรียกว่าบรรยากาศความ คึกคักกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะสัญญาณทางเทคนิคตอนนี้ต้องบอกว่ามีความหวังแต่ก็ต้องมานั่งดูด้วยว่าวันพรุ่งนี้จะสามารถยืนแล้วก็ฝ่าตรงแนวต้านด่านถัดไปได้หรือไม่เดี๋ยวเราจะมา พูดคุยมาต่อสายมา สอบถามกับอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์กูรูประจำรายการนะแต่ว่าก่อนที่จะ มาพูดคุยกับอาจารย์เดี๋ยวจะมาสรุปภาพรวมๆก่อนนะครับซึ่งปัจจัยวันนี้นะฮะในประเทศเป็นเรื่องราวของ ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะมีการรายงานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับจำนวน สองหมื่นห้าร้อยสิบห้า รายนะมีผู้ป่วยรักษาหายแล้วนะครับ สองหมื่นสองพันหกร้อย แปดสิบสอง รายเสียชีวิต สามร้อยสิบสอง รายนะซึ่งในแง่ของข่าวสารใหญ่ๆเองนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ประชุมกสทช.มีมติยกเลิกการประมูลใบการประมูลนะครับให้สิทธิ์ในการเข้าไปใช้วงโคจรดาวเทียมในลักษณะของการ จัดชุดหรือว่าแพ็กเกจที่ กำหนดจะกำหนดจะมีการประมูลกันในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้เรียกว่าตามที่สำนักงานกสทช.เสนอนะเนื่องจากมีผู้ยื่นขอรับอนุญาตเพียงรายเดียวนะอาจทำให้ไม่ อาจทำให้ อาจทำให้ อาจไม่ทำให้เกิดการแข่งขันเสรีอย่างเป็นธรรมในกับการประมูลเรียกว่าก็ยกเลิกนะครับตรงจุดนี้เรียกว่าวันนี้ก็ถือว่าถ้าเรามาดูที่ว่าตัวหุ้นของ ไทยคมเองวันนี้ก็ถือว่าเรียกว่าปรับตัว ลดลงนะครับปิดที่ สิบ บาท สิบ สตางค์นะครับลดลง แปดสิบ สตางค์คิดเป็น เจ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะเรียกว่า ยกโดนเต็มๆนะครับในส่วนของตรงจุดนี้ในส่วนของเรื่องราวของในประเทศก็ต้องมานั่งดูที่ว่าจะมีเหตุการณ์การปะทะกันหรือไม่ระหว่างกลุ่มมวลชนกับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับในส่วนของปัจจัย ต่างประเทศนะครับผมเชื่อว่านักลงทุนทั่วโลกเองก็ยังคงติดตามผลการประชุมประจำปีของธนาคารกลางสหรัฐนะที่เมืองแจ็คสันโฮนะครับซึ่งจะมีการประชุมในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้เรียกว่าต้องมานั่งจับตาการส่งสัญญาณการปรับลด วงเงินในการซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือว่า คิว อี จะเกิดขึ้น เมื่อไหร่นะอีกฝากฝั่งหนึ่งธนาคารกลางของนิวซีแลนด์ได้ก็ได้มีการประกาศคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นระดับที่ต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์นะซึ่ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของของดอกเบี้ยนะเรียกว่าในส่วนของ โควิด สิบเก้า ในต่างประเทศเองก็ต้องเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับซึ่งถือว่า เป็นอุปสรรคนะทำให้เส้นทางการทำหากินเรียกว่าหลายๆคนเนี่ยแบบว่า ทำได้ไม่เต็มที่นะแต่ว่าเรื่องราวของการฉีดแล้วแล้วก็ดำเนินกันแบบว่าอย่างต่อเนื่องนะฮะเรียกว่าตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดของการปรับตัวนะครับในส่วนของ ฝั่งของ Morgan Stanley นะก็มีการขอให้ทางด้านขอให้พนักงานนะครับในสหรัฐแสดงหลักฐานการ ฉีดวัคซีนนะซึ่งถือว่าก็ต้องบอกเลยว่า พนักงานของธนาคาร Morgan Stanley เนี่ยเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐด้วยว่ายืนยันว่าได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเรียกว่าพวกเขาจะต้องทางด้านของพนักงานทุกคนต้องมีการส่งหลักฐานนะว่าการฉีดการนี้เนี่ยให้กับ ธนาคาร Morgan Stanley นะฮะในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้เรียกว่าคุณต้องแสดงหลักฐานเนี่ยจึงจะกลับเข้ามาทำงานที่ออฟฟิศได้ในส่วนของสายการบิน Qantas Airways มีการสั่งให้พนักงานทุกคนฉีดวัคซีน ครบโดสนะมีข่าวเรื่องแบบใครไม่ทำอาจจะโดนไล่ออกนะฮะตรงจุดนี้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด จุดนะครับเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดหกห้า จุดนะคิดเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่งจุดสองเก้า ล้านบาท ห้า หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้อันดับหนึ่งปตท.นะครับราคาหุ้นปิดที่ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะฮะลดลง ยี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สองพันเก้าร้อย เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ล้านบาท หลักทรัพย์ที่สองนะครับ บี ซี เอช ราคาหุ้นปิดที่ ยี่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์ ลดลง หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ คิดเป็น ห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่จุดศูนย์แปด ล้านบาท อันดับที่สาม เกานะฮะ หรือว่า จี ยู แอล เอฟ ราคาหุ้นปิดที่ สามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้า สตางค์ คิดเป็น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองพันสองร้อยสี่สิบสามจุดเก้าสี่ ล้านบาท หลักทรัพย์ที่สี่นะครับ ควงเจริญ เค ซี อี ราคาหุ้นปิดที่ แปดสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ลดลง เจ็ดสิบห้า สตางค์ คิดเป็น ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองพันสองร้อยสามสิบหกจุดแปดสี่ ล้านบาท หลักทรัพย์ที่ห้านะครับ วันนี้ถือว่าโดดเด่นมากเลยในแง่ของตัวของเมืองไทยแคปิตอลหรือว่า เอ็ม ที ซี ราคาหุ้นปิดที่ หกสิบเอ็ด บาทนะครับ เพิ่มขึ้น ห้าบาทห้าสิบ สตางค์นะคิดเป็น เก้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสามหก ล้านบาท นี่คือ ห้า หลักทรัพย์นะครับที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้ ทิศทางแนวโน้มวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์กูรูประจำรายการสักครู่ครับ ครับผมนะอาจารย์น่าจะติดสายนะฮะไม่ว่างไม่เป็นไรครับผมนะมาถึงกูรูท่านที่สองแล้วกันนะครับนั่นคือคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยนะครับและบริการการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะเรียกว่ามองตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้นะคุณกรพัฒน์บอกเลยว่าหน้าหน้าอินเด็กซ์น่าจะเคลื่อนไหวในกรอบในส่วนของแนวต้านนะครับอยู่ตรง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด จุดถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จุดส่วนแนวรับนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดซึ่งตลาด ตลาดเองนะยังคงจับตามองนะครับเรียกว่ารายละเอียดของการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับในคืนนี้หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนั่นเองซึ่งจะอาจจะมีการเรียกว่าส่งสัญญาณต่อสัญญาณการปรับลด คิว อี นะเรียกว่าเพื่อที่มาประเมินนะเรียกว่า น้ำหนักนะการปรับลดนโยบายการเงินนะเรียกว่าก่อนที่จะมีการประชุมกันในแจ็คสันโฮในส่วนของปลายเดือนสิงหาคมนี้เรียกว่าในส่วนของปัจจัยในประเทศนะคุณกรพัฒน์บอกว่าคงต้องมานั่งลุ้นเรื่องของ จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันว่าจะมีตัวเลขเป็นอย่างไรนะซึ่งคุณกรภัทรก็บอกว่ากรอบความเคลื่อนไหวของดัชนีนะครับต้องบอกว่ายังคงอยู่ในแนวต้านนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ห้าสิบแปด จุดถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จุด ส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดนะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้ว่าเรื่องราวนะทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศก็ต้องมานั่งติดตามกันนะครับนี่คือ มุมมองของคุณกรภัทรนะครับมาถึงช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงนะครับทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้าจอนะครับหน้ากระดานต้องบอกเลยว่าคัดสรรมา สี่ตัวนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ถือว่าอยู่ในหมวดของการเล่นค่อนข้างดุเดือดเลือดพล่านนะครับคือตัวแรกคือตัวของเมืองไทยแคปิตอลหรือว่า เอ็ม ที ซี นะครับวันนี้ราคาหุ้น เอ็ม ที ซี ปิดที่ หกสิบเอ็ด บาทนะครับเพิ่มขึ้น ห้าบาท ห้าสิบ สตางค์คิดเป็น เก้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะส่วนสุดสวิงตัวที่สองนะครับต้องบอกเลยก็คือตัวของไทยนามพลาสติกนะฮะ ที เอ็น พี ซี นะครับวันนี้ volume มาแบบว่าหนาแน่นวันแรกนะอยู่ดีปูดขึ้นมาเลยนะในส่วนของราคาหุ้นก็มาปิดที่ สี่บาท สามสิบสี่ ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น สี่สิบสี่ ตังค์คิดเป็น สิบเอ็ดจุดสองแปด เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวของ ไทยนามพลาสติกนะมาสู่ สุดสวิงตัวที่สามนะครับจะเป็นใครไม่ได้นะนั่นคือตัวของยูเข้มวันนี้เล่นได้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหมีพลัง กลับขึ้นมาได้ว่าปิดเกือบ ceiling เลยนะเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามบาท ยี่สิบ สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบ สตางค์คิดเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือ สวิงตัวที่สามส่วนสวิงตัวที่สี่นะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โดนถล่มแบบว่าราคานี่ลงเละเทะเสียหายนะครับในตัวของคัมเวลนะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สองบาท เก้าสิบหก สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ สตางค์คิดเป็น ยี่สิบจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือสี่หุ้นสุดสวิงต้องบอกว่าสวิงจริงๆนะพรุ่งนี้จะสวิงกิ้งหรือจะสวิงแบบไหนท่าไหนต้องมานั่งติดตามกันสำหรับนักลงทุนท่านผู้ชมผู้ฟังเองต้องมานั่งทำการบ้านนั่นแหละครับว่าถ้าจะเข้าไปตะลุมบอลในสี่หุ้น สุดสวิงนะครับต้องหายุทธวิธีการเอาตัวรอดทั้งในส่วนของตำราเทคนิคในส่วนของพื้นฐานก็ต้องมานั่งศึกษากันทีละตัวทีละตัวตรงจุดนั้นเรียกว่าใช้เข็มทิศนำทางนะเรียกว่าเข็มทิศชี้ไปทางไหนก็ต้องไปตามทางนั้นนะครับผมนี่คือช่วงของ กล้วยหอมกับกูรูนะเราอยู่ในหมวดของสี่หุ้นสุดสวิงมาถึงช่วงที่สองของรายการนะครับนั่นคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank เขาวันนี้ให้เทคนิคมาสองตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของแพน บี นะครับคุณอภิวัฒน์บอกเลยว่าแม่เส้นกราฟต้องบอกเลยว่าเข้าสู่รอบฟื้นตัวนะฮะให้แนวรับแพน บี ที่ ห้าบาท ห้าสิบ สตางค์แนวรับถัดไปที่ ห้าบาท ยี่สิบ สตางค์นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ หก บาทแนวต้านถัดไปที่ หกบาท ยี่สิบ สตางค์นะซึ่งวันนี้ราคาหุ้นแพน บี ปิดที่ ห้าบาท หกสิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น สี่จุด จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดแซ่บตัวที่สองคุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ พี ที จี นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าเฮ้ยโมเมนตัมเป็นบวกนะครับให้แนวรับที่ สิบหกบาทห้าสิบสตางค์แนวรับไปอยู่ที่ สิบห้าบาทเก้าสิบสตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทยี่สิบ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ สิบแปดบาทสำหรับราคาหุ้นของ พี ที จี วันนี้ปิดที่ สิบหกบาทเก้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้น แปดสิบสตางค์คิดเป็น สี่จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าถือว่าเป็นการดีดเด้งกลับขึ้นมานะครับนี่คือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะโดยคุณอภิวัฒน์เรียกว่าเป็นนักเทคนิคเบอร์หนึ่งของเมย์แบงค์เขานะครับมาถึงช่วง ที่สามนะของรายการคือช่วงของข่าวเด่นบจนะครับทีมข่าวของHOONINSIDEมีการคัดสรรข่าวมาสองข่าวมาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังเริ่มจากข่าวแรกชูชาติเพชรอำไพนะเก็บหุ้น เอ็กซ์ พี จี นะครับเรียกว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์นะครับและตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลตแจ้งว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะนายชูชาติเพชรอำไพได้เข้าซื้อหุ้น Xpeng Capital จำกัดมหาชนหรือว่า เอ็กซ์ พี จี เพิ่มนะครับเรียกว่า สองจุดสองแปดสองเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิที่ออกเสียงทั้งหมดของกิจการเรียกว่าทำให้ คุณชูชาติเองนะถือหุ้น เอ็กซ์ พี จี เนี่ยเพิ่มขึ้นรวมเป็น หกจุดหนึ่งศูนย์สองสี่เปอร์เซ็นต์ ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการเรียกว่าเป็นการเข้าลงทุนส่วนตัวตรงจุดนั้นซึ่งปัจจุบันนะนายชูชาติเพชรอำไพดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนหรือว่า เอ็ม ที ซี ด้วยยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน เอ็ม ที ซี ด้วยนะครับมาถึงช่วงของข่าวเด่นบจข่าวที่สองนะครับก็คือตัวของ เกียรติธนาขนส่งนะครับตั้งบริษัทย่อยใหม่ลุยธุรกิจซื้อขายเคมีและ ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับนางสาวมินตรามนเสรีนุสรณ์นะกรรมการผู้จัดการบริษัทเกียรติธนาขนส่งจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีมติอนุมัติในการจัดตั้ง บริษัทใหม่นะครับได้ภายใต้ชื่อบริษัทเกียรติธนาเทรดดิ้งจำกัดนะครับโดย บริษัทเกียรติธนาขนส่งเองถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งบริษัทเกียรติธนาเทรดดิ้งเนี่ย ดำเนินธุรกิจประกอบธุรกิจกิจการซื้อขายเคมีและ ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับต้องบอกเลยว่านี่คือความคืบหน้าความเคลื่อนไหวของ บริษัทจดทะเบียนนะถ้าเกิดท่านชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ก็อยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์หุ้น อินไซด์ ดอท คอม สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม